สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สหภาพกีฬาค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะ พี่เอกทีสปอร์ตและออมทีสปอร์ตค่ะ
ครับผมอ่ะวันนี้นะครับก็สามารถส่งข้อความเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สี่สองสอง
ค่ะ
หนึ่งห้าหกห้า วันนี้มีกิจกรรมให้แฟนๆสหภาพกีฬาได้ร่วมสนุกกันด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง
ครับผม
ก็มีการแจกเสื้อกันทุกวันพุธอยู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นเสื้อของทีมวอลเลย์บอลนะคะสวนสุนันทาค่ะจาก
ครับ
ไอ แอม นั่นเองนะคะ เดี๋ยวน่าจะมีรูปให้ดูด้วยนะก็ส่งเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะคะ
ครับ
นี่แหละตัวนี้นะ
อืม พอดีไม่มีของมาไงเอารูปมันเอารูปมาให้ดูก่อนแล้วกัน
เอารูปให้ดูก่อนแล้วกัน เอ
นะครับ
อ
เบอร์สิบแปดได้ปะ
น่าจะเป็นเบอร์สิบแปดนี่แหละนะ
ครับผมก็เป็นไซส์ของผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ผู้ชายก็สามารถร่วมสนุกได้ก็เอามาแล้วก็ไปฝาก สาวๆแถวบ้านหรือว่าแฟนตัวเองก็ได้
เออได้เหมือนกันอ่ะได้เหมือนหรือจะใส่เองก็ได้
นะครับผม แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอะสิ
มีเงื่อนไข มีคำถามนิดนึงนะคะเราจะถามกันว่าวอลเลย์บอลสวนสุนันทาเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเป็นแชมป์ในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกหรือเปล่า
อ่ะครับ อืมเป็นหรือเปล่า
คำตอบหรือใช่หรือไม่แค่นั้นเอง
เออง่ายๆใช่หรือไม่
เออง่ายง่ายง่ายๆใช่หรือไม่ใช่นะคะ
ครับ
ส่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า หก ห้า ค่ะ นะเดี๋ยวท้ายรายการเราจะมาประกาศผู้โชคดีกัน
ครับผม ใช่ครับผมก็ทีมงานก็จะติดต่อกลับแล้วก็ส่งให้ถึงบ้านเลย
อืม ถูกต้องค่ะ
นะครับผมอ่ะ วันนี้ครับช่วงแรกนะครับช่วงโทรโข่งมาว่ากันที่เรื่องราวข่าวสารในวงการกีฬากันก่อนนะครับข่าวแรกก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ กีฬาที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ก็คือมหกรรมกีฬาแห่งชาติอาเซียนนะครับก็คือซีเกมครั้งที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ที่เมียนมานะครับระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสองธันวาคมแต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าที่ยังเป็นปัญหาอยู่
อื มค่ะ ยังมีปัญหานะ
กีฬามวยไทยสมัครเล่น
อ่ะใช่ อันเนี้ย
สุดท้ายจะส่งหรือไม่ส่งยังไง
ค่ะ
ล่าสุดข่าวออกมาบอกว่าจะไม่ส่งนะ
ว่า เอาแล้วถ้าไม่ส่งเนี่ยเหรียญรางวัลหายไปเยอะเลยนะแล้วครั้งนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะเป็นเจ้าเหรียญทองด้วย
เออ ถูกต้อง เออนะครับอ่ะก็เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับตอนแรกเนี่ยอืมคือเจ้าภาพซีเกมเนี่ย
เออ ค่ะ
เขาให้สหพันธ์มวยอาเซียนที่มีคุณสายสมรไสยสอนซึ่งเป็นชาวลาวเนี่ยเป็นประธานสหพันธ์
ค่ะ
อยู่มารับรองผลการแข่งขัน
ค่ะ
การแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นในซีเกม
อ่า
พอเห็นแบบนี้ปุ๊บดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณซึ่งเป็นนายกสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยไม่เห็นด้วยเพราะว่าดร.ศักดิ์ชัยให้เหตุผลว่า
อืม ว่า
สหพันธ์มวยอาเซียนเนี่ยจะมารับรองผลการแข่งขันได้ไง
อ่า
องค์กรที่จะมารับรองผลการแข่งขันก็ต้องเป็นสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่น เอเชียหรือว่าฟาม่าสิถึงจะถูกต้อง
อ๋อ ถูกต้องมันจะมาเป็นอาเซียนได้ไง
เออแบบนี้มันไม่ใช่นะ
เออ ค่ะ
ดร.ศักดิ์ชัยไม่เห็นด้วยไง
อืม
ก็เลยไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันเพราะแกเป็นเป็นเป็นนายกสมาคมมวยไทยสมัครเล่นหน้าที่ของแกคือการที่จะส่งนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นของเราเนี่ยเข้าร่วมแข่งขันในซีเกมช่วงปลายปีนี้
ค่ะ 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 ใช่
จึงไม่ส่งเข้าร่วมแข่งขันถามว่าพอไม่ส่งปุ๊บ
ปั๊บเรียบร้อย <laughs> คือมวยเนี่ยเรามีแข่งขันกันนะคะก็จะ
เรียบร้อย ครับ
มีบรรจุทั้งหมดคือสิบสี่เหรียญทอง
ถูกต้อง
เสร็จแล้วถ้าไทยของเราไม่ส่งแข่ง
นั่นนะสิ
แน่นอนว่ากีฬามวยจะหายไปแปดถึงสิบเหรียญทอง
ถูกต้อง
โอ้โห
มีทั้งหมดสิบสี่รุ่นแบ่งเป็นชายแปดรุ่นหญิงหกรุ่น
ค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยน่าจะส่งไปประมาณสักสิบรุ่นมีลุ้นเนี่ยเหรียญทองเกือบทุกรุ่นเลยนะเพราะว่ากีฬามวย่ไทยเนี่ยแน่นอนเราเป็นต้นตำรับเราเก่งสุดแล้ว
ใช โอ้โหก็ชื่อชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นอยู่แล้วนะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
เออ ครับแต่ว่าในในในซีเกมที่เมียนมานี่เขาใช้บรรจุว่ากีฬามวยนะแต่รูปแบบการแข่งขันก็คือมวยไทยสมัครเล่นจะมีอุปกรณ์ป้องกันสนับศอกสนับเข่าสนับแข้งหรือก็เฮดการ์ดอะไรเงี้ยต่างๆก็เป็นมวยไทยสมัครเล่น
เออแต่ไม่ส่งอ่ะ กีฬามวยเฉย ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
มวยไทยเองนะครับก็เคยมีบรรจุในซีเกมแล้วก่อนหน้านี้ในครั้งที่ยี่สิบสามที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ครั้งที่ยี่สิบห้าที่ลาวด้วยนะครับแล้วก็ครั้งที่ผ่านมาครั้งที่ยี่สิบหกที่อินโดนีเซียไม่มีนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ครั้งนี้ครั้งที่ยี่สิบเจ็ดที่เมียนมามีแต่เราไม่ส่ง
ไม่ส่ง <laughs> เรียบร้อยเลย
ครับผม อ่า
คือไม่ส่งชัวร์หรือเปล่าไม่แน่เหมือนกันดีไม่ดีอาจจะเปลี่ยนใจ
มันมันมันมีวิธีอื่นอีกมันอาจจะเป็นออกแนวที่แบบว่า
อืม
คณะกรรมการโอลิมปิกส่งเอง
อืม
หรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยส่งอะไรเงี้ยมันก็ทำได้
อ่า เพราะไม่งั้นนักกีฬาเขาอุตส่าห์ซ้อมมานะ
ผมว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปคุยผู้ใหญ่ก็คุยกันผมว่าลงตัวแหละ
เออเดี๋ยวก็ต้องลงตัวแหละสุดท้ายน่าจะได้ส่งนะ
เออ อยากให้คิดถึงนักกีฬา
เออคน
คิดถึงประเทศชาติเป็นหลักก่อน
เขาซ้อมมานะน่าสงสารเขาเหมือนกันนะโอ้สงสารจริงๆนะ
สงสารเนาะเออ อ่ะก็ผ่านไปนะครับเรื่องราวของมวยไทยสมัครเล่นในซีเกมนะครับสุดท้ายแล้วนักกีฬาของไทยจะได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้หรือเปล่าก็ต้องดูกันให้จนถึงวินาทีสุดท้ายเลย
ค่ะ ค่ะ จริงเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยก็ต้องดูกันถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆนะรวมไปถึงเรื่องของเจ้าภาพด้วยในเรื่องของรายการประเภทการแข่งขัน
นะครับ ถูกต้องครับ อ่า ครับ
ก็ดูกันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆอืมอ่ะติดตามแล้วกันมา
อือฮึ อ่ะก็ให้กำลังใจนะครับอีกข่าวหนึ่งยังอยู่ในเรื่องราวของวงการกำปั้นเช่นเคยนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่มวยไทยเป็นมวยสากลสมัครเล่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ทางด้านของสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยก็กำลังจะส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในรายการไทเปครับ
ค่ะ
ในวันที่ สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ที่ไต้หวันนะครับในรายการนี้เองนะครับทางด้านของสมาคมเนี่ยก็ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด
อืม
เก้ารุ่นด้วยกันนะครับแบ่งเป็นชายหกรุ่น
ค่ะ ใช่
แล้วก็หญิงหกรุ่นอ่ะมีรายชื่อดังนี้เลย
ค่ะ ค่ะฝั่งของประเภทชายนะคะหกคนก็มีรุ่น
ครับ
สี่สิบเก้า กิโลกรัมค่ะ จ่าเอกสาตราทาแน่นนะคะ ในรุ่น ห้าสิบสอง กิโลกรัมค่ะ สิบโทธเนศองค์จันตะ รุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมค่ะ สิบเอกดอนชัยทาธิ รุ่น หกสิบ กิโลกรัม จ่าอากาศเอกสายลมอดี รุ่น หกสิบสี่ กิโลกรัม สิบตรีวุฒิชัยมาสุข แล้วก็รุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัม สิบตรีอภิเชษฐ์แสนสิทธิ์ อันนี้เป็นฝั่งชายค่ะ
ครับผมส่วนผู้หญิงส่งไปสามคนด้วยกันนะครับรุ่นสี่สิบแปดกิโลกรัมจุฑามาศรักษัตริย์รุ่นห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมก็เป็นโสพิดาสทุมรำนะครับส่วนรุ่นหกสิบกิโลกรัมนี่จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับทัศมาลีทองจันทร์เอ่อโทษทีครับเป็นเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยมครับก็ส่งไปสามคนด้วยกันนะครับต้องบอกว่าการแข่งขันในรายการนี้นะครับ
ค่ะ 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 อื
เป็นการแข่งขันที่จัดโดยชิงโกวู
ม อาชิงโกฮู
ประธานไอบ้าบ้านแกอยู่ไต้หวันไง
ค่ะ
<laughs> เราส่งไปเข้าร่วมเนี่ยเหมือนกับว่าส่งไปเอาใจนะ
อ่าเราประมาณนั้นส่งไปเอาใจนิดนึง
เอ อ
แล้วก็พอจะมีให้ลุ้นความหวังนะคะ
ครับผม ครับ
ในการคว้าเหรียญกลับมา อย่างน้อยฝ่ายชายหนึ่งเหรียญ ฝ่ายหญิงหนึ่งเหรียญ
ถูกต้องครับผม
นะแต่ว่าต้องดูดีไม่ดีก็อาจจะมีเพิ่มก็ได้ก็จะดีด้วยนะคะ
อืม ก็ ยินดีกับนักกีฬาฝ่ายหญิงด้วยละกัน
อ่าใช่ที่ได้ไป
นักกีฬาหญิงเนี่ยครั้งสุดท้ายที่แข่งขันในรายการระดับนานาชาติผมจำได้นะว่าเป็นการคัดเลือกโอลิมปิกลอนดอนเกม
ค่ะ
สองพันสิบสอง
อื
ไปแข่งกันรอบคัดเลือกเนี่ยแข่งช่วงเดือนพฤษภาคมที่ประเทศจีนหลังจากนั้นมาถึงวันนี้นักมวยผู้หญิงของเรานี่ยังไม่เคยออกไปแข่งขันระดับนานาชาติที่ต่างประเทศอีกเลยนับเป็นเวลาสิบสี่เดือน
ม ค่ะ ค่ะ โอ้โห
หนึ่งปีกับสองเดือนเรือเวทีไปนานนี่ไม่ดีแน่นอน
ปีกว่า โอ้โหฉันไม่ดีไม่ดีนะ
โอ
เอ้อ ไม่งั้นเหงาตายและอย่างเขาฝึกซ้อมมาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอ๋อ ไม่มีเวทีให้แข่งขันมันก็ไม่ใช่ไง
คราวนี้ได้แข่งสมได้แข่งสมใจอยากละนะครับผมส่วนผู้ชายก็เรือเวทีไปนานเหมือนกันตั้งแต่โอลิมปิกเกมแต่ว่าที่ผ่านมาที่ผู้ชายมีแมตช์แข่งละ
นะ คราวนี้ได้แข่งละ ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ อ่ะมีอยู่แล้ว
มวยชิงแชมป์เอเชียที่ครั้งนั้นคว้ามาหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็สองเหรียญทองแดงเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองเดือนกรกฎาคม
ค่ะ ค่ะเดือนที่แล้วนะคะ
ครับผม
ก็ยังเดือนนี้อยู่นี่นะ
เดือนนี้อยู่ ผมคิดว่าเดือนหน้าแล้ว
<laughs> มันยังไม่ไป ยัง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 พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เมื่อกี้คุยกับ คุณเอ็มช่างภาพบอกเงินเดือนเข้าละดีใจ
อ๋อตาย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 
คิดว่าเป็นถัดเดือนไปละครับผม อ่ะก็ครบถ้วนนะครับในเรื่องของช่วงโทรโข่ง
<laughs> มา ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งห้าหกห้า วันนี้ส่งเข้ามาลุ้นเสื้อจาก ไอ แอม นะคะ ทีมวอลเลย์บอลสวนสุนันทาค่ะ ก็ส่งมาตอบคำถามตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ คือทีมวอลเลย์บอลสวนสุนันทาฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นแชมป์ใช่หรือเปล่านะ
เออครับ
ส่งกันเข้ามาละกันนะคะ สี่สองสองหนึ่งห้าหกห้า เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักสักครู่ค่ะ